สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ twenty one millionaire dot com ทางเลือกใหม่ของผู้ที่ต้องการสร้างรายได้บนอินเทอร์เน็ต เพียงแค่ท่านมีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเท่านั้น เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่า วันนี้อินเทอร์เน็ตกำลังเป็นแหล่งสร้างรายได้มหาศาล ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆ ได้ในแม้แต่ยามที่เพื่อนๆหลับ ปัจจุบันมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนทุกๆวัน นับว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อนๆลองจินตนาการดูสิครับว่าท่านจะสามารถทำเงินได้มหาศาลแค่ไหน ถ้าท่านสามารถทำเงินได้โดยผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วขยายไปได้ทั่วโลก ใช่แล้วครับ twenty one millionaire dot com เราเป็นผู้นำในการสร้างธุรกิจออนไลน์อย่างแท้จริง เราเลือกบริษัทที่มั่นคงที่สุดในโลกมาร่วมเป็น partner ในการสร้างธุรกิจด้วย นี่เป็นส่วนหนึ่งของรายได้ที่ยิ่งใหญ่ของการสร้างธุรกิจออนไลน์นะครับ ลองดูนะครับ ผมจะขยายภาพให้เห็นสั่งจ่ายโดยบริษัท Global Domain International ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนนี้เอง ตกเป็นเงินประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสน เกือบ สอง ล้านเลยนะครับ นี่คือการสร้างธุรกิจในระดับโลกจริงๆ ถัดมานี่คือผลงานของคนไทยครับ เห็นไหมครับ บัวหลวง iBanking ธนาคารกรุงเทพของเรานี่เอง ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Foreign Telegraphy Transfer สามหมื่นห้าพันหกร้อยห้า บาท แล้วก็มีตรงนี้อีกนิดนึงครับ Foreign Telegraphy Transfer เหมือนกัน ผมจะขยายให้เห็นนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ดังนั้นถ้ารวมเลขกันเนี่ยก็ได้ตกประมาณ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่ บาท นี่คือผลงานของนักธุรกิจคนไทยที่สามารถสร้างรายได้ และก็รับรายได้โดยการที่โอนเข้ามายังธนาคารของเขาในประเทศไทยนะครับ กระแสการทำเงินของโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว พลังแห่งอินเทอร์เน็ตจะช่วยสร้างให้เพื่อนๆบรรลุเป้าหมายและรายได้ตามที่ต้องการ ดังที่ Affiliate หลายๆท่านได้รับมาแล้วธุรกิจนี้สามารถสร้างได้ทั่วโลก เพื่อนๆจะเห็นว่ามี Affiliate จากหลายๆประเทศเลยนะครับ สิ่งที่เป็นข้อได้เปรียบในธุรกิจของเราก็คือ การทำงานรับเงินทุกอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดครับ และที่สำคัญคือเราไม่แอบแฝงงานขาย และไม่มีการอบรมนอกสถานที่ อีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ คือเราสามารถทำงานได้ทุกที่เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้น สุดยอดมากเลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับ เราไม่จำกัดอายุ เด็กอายุ สิบเจ็ด ปีสามารถสร้างรายได้หลักหมื่นจากธุรกิจนี้ได้แล้วนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้พื้นฐานการศึกษาเลย เพื่อนๆคิดดูง่ายๆครับว่าเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีจะมีพื้นฐานการศึกษามากน้อยแค่ไหน แทบจะไม่เลยใช่ไหมครับ แต่เขาก็ยังใช้ความมุ่งมั่นและความพยายามในการสร้างธุรกิจของเขาจนเขาสามารถพิชิตในสิ่งที่เขาต้องการได้ ทั้งนี้เพราะเรามีระบบการสอนการทำงานทุกอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับ ที่สำคัญคือรายได้ไม่จำกัด คำนี้สำคัญมากนะครับ รายได้ไม่จำกัด นี่เป็นโอกาสที่ดีที่เพื่อนๆจะสามารถเลือกขั้นรายได้ของเพื่อนๆด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ขึ้นอยู่กับความทุ่มเทและความตั้งใจในการทำงานเท่านั้นนะครับ วันนี้ท่านกำลังอยู่ในยุคที่ธุรกิจนี้กำลังเจริญเติบโตและบูมที่สุดในอีก ห้า ปี ธุรกิจนี้จะมีอัตราการเจริญเติบโตมากกว่านี้ถึง สิบ เท่าตัว บริษัท Global Domain International นับว่าเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจทางอินเทอร์เน็ตที่มีความมั่นคงสูงมาก อีกทั้ง GDI ยังมีหุ้นส่วนที่แข็งแกร่งมากมาย อาทิเช่น Intel Exodus Cisco อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ และยังได้รับการจดทะเบียนจาก Direct Sales Association สมาคมขายตรงโลก และที่ยิ่งไปกว่านั้นครับ ยังได้รับการขึ้นทะเบียนจาก ดับเบิลยู เอฟ ดี เอส เอ หรือสมาพันธรัฐการขายตรงโลก เพื่อเป็นการยืนยันความโปร่งใส และความถูกต้องตามกฎหมายของธุรกิจทุกประการ งั้นเรามาดูโอกาสมหาศาลกันเลยดีกว่าครับ
Years ago, J. Paul Getty, who created one of the world's greatest fortunes, said the following: I would rather make one percent on the efforts of one hundred people than one hundred percent on my own efforts. So, I have another question for you as it relates to G D I. If you had a choice between earning all the money on the work you do yourself or earning ten percent on the work of hundreds or even thousands of other people, which would you choose? If you said ten percent on the work of hundreds or thousands of others, then you are already visualizing the power of duplication. And with G D I, you'll have the chance to refer people no matter where they live on the planet. Just think about the power of a globally and instantly deliverable product. You might introduce someone in your country to G D I who knows lots of people in other countries, and they can do the same, and so on, all the while building your network and increasing your personal income. Remember, there are no geographical boundaries, and the speed at which your personal five-layer network can grow may shock you. As a result of easy duplication, many of our representatives are earning hundreds of dollars per month at the end of their first month, and many thousands per month within a few short months.
โอกาสธุรกิจออนไลน์กับทาง twenty one millionaire dot com นับได้ว่ามหาศาลจริงๆ ที่สำคัญคือเราเป็น Worldwide Link สามารถทำได้ทุกที่ทั่วโลกและขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลกเช่นกัน แค่ประเทศไทยอย่างเดียว เจ็ดสิบหก จังหวัดก็มากมายแล้วใช่ไหมครับ และเราก็ยังเป็นธุรกิจเดียวที่ดำเนินการทุกอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดจริงๆ เรากล้าการันตีรายได้ที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่ตั้งใจสร้างธุรกิจอย่างจริงจัง โอกาสเป็นของเพื่อนๆ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆพร้อมที่จะร่วมสร้างธุรกิจไปกับเราหรือไม่ เพื่อนๆสามารถลงชื่อเพื่อศึกษารายละเอียดทั้งหมดก่อนการตัดสินใจได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ
Like a startling That fate had finally found me. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me reason.